ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเซตนี้มีทั้งหมดหกเล่มนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าตัวด้ามทำจากไม้พยุงปักหมุดโมเสกสวยงามนะคะ ค่ะเล่มที่หนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าเล่มที่หนึ่งความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะสันหนาหกมิลตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะลูกค้า ค่ะเซตนี้เหมาะกับลูกค้าที่ มือใหญ่ๆอะค่ะลูกค้า ด้ามจับเหมาะมือถนัดมือมากค่ะเล่มที่สองนะคะความยาวของใบมีด สิบจุดหก นิ้วค่ะความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะสันหนาห้ามิลตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้วค่ะลูกค้า สวยงามนะคะ ช่างจะทำด้ามให้ยาวให้เหมาะกับลูกค้าที่มือใหญ่ๆหน่อยค่ะ ค่ะเล่มที่สามนะคะความยาวของใบมีด สิบจุดสี่ นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะสันหนาห้ามิล ตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้วนะคะ ปักหมุดโมเสกสวยงามเลยนะคะเซตนี้จะออกทรงเหน็บๆหน่อยนะคะลูกค้าแต่รับประกันงานสวยคมคุ้มสุดๆเลยค่ะ ค่ะทุกเล่มราคาเดียวเลยนะคะเซตนี้ราคาเดียวเฉพาะเซตนี้เท่านั้นนะคะลูกค้าแปดร้อยรวมส่งเท่านั้นเองค่ะค่ะเล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนาห้ามิลตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยนะคะ ค่ะเหมาะมากสำหรับลูกค้าที่มือใหญ่ๆอะค่ะลูกค้า ค่ะฟันไม้ได้นะคะลูกค้ารับประกันความคมของใบมีด ค่ะเล่มที่ห้านะคะความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะสันหนาหกมิลตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ค่ะด้ามไม้พยุงลายสวยนะคะลูกค้า แปดร้อยรวมส่งโอนทุกเล่มนะคะลูกค้าใครได้ไปคุ้มสุดๆรับประกันสินค้า ตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่หกนะคะความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนาห้ามิลนะคะตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยมาก ค่ะราคาเดียวทุกเล่มค่ะแปดร้อยรวมส่งโอนนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยจ้าสินค้าร้านเรามีประกันใบมีด ยี่สิบ วัน รับเคลมเฉพาะใบมีดหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์